จิ้นครั้งใหม่มาแรงแซงจิ้นเก่าเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับเราอีกเช่นเคยกับไลค์แชร์ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาส่อง ไอจีแม่นายของเราอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากมีข่าวฮือฮากันว่าแม่นายของเรามีรักใหม่ กับหนุ่มไฮโซมาดเข้ม แถมอายุยังอ่อนกว่าอีกต่างหาก เอา อย่างนี้ ถือว่ารักเด็กหรือว่าเด็กน่ารักกันคะ แถมยังสายมูเหมือนกันซะด้วย หลังจากแฟนคลับที่ได้เห็นทั้งคู่ พร้อมครอบครัวไปทำบุญด้วยกัน ทอดผ้าป่าด้วยกัน เสร็จงานผ้าป่าพี่ๆนักข่าวเราก็แอบถาม แม่นายหรือว่าอเจ้าของพวกเรา ก็บอกว่าไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้ รวมทั้งสถานที่ไม่เหมาะสมที่จะตอบ แต่ขอเป็นงานหน้า ใครๆช่วยบอกทีนะคะว่า อีเวนต์งานหน้ามีเมื่อไหร่นะ แต่เอ๊ะทำไมแม่นายของเราไปโผล่ที่นิวยอร์ก ทริปนี้เป็นทริปครอบครัวหรือว่างาน หรือว่าว่าที่หวานใจคนใหม่ พาเที่ยวกันแน่นะ พี่ๆแฟนคลับทั้งหลาย เจาะลึกหน่อยค่ะ อยากรู้จังเลย ว่าเอ๊ะหวานใจไปด้วยไหมนะทริปนี้ ถ้าไปด้วยจะหวานขนาดไหนนะ ยังไงเราก็มาเชียร์มารุ้นมาเป็นกำลังใจอีกเช่นเคยนะคะ แม่นายรักใครเราก็รักด้วย ยินดีด้วยที่แม่นายของเราจะมีครอบครัว สำหรับวันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาเป็นกำลังแรงใจให้เรา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ